สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม DevilPetchChanel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมใน ARK Special นะครับผมกับ Mod Foreworld Myth นะครับผม mod นี้โอ้โหเป็น mod ที่โอ้โหแบบ ใครๆก็เล่นนะครับผมเป็น mod ไดโนเสาร์เทพนะครับผม ก็ตัวที่ผมจะนำมาเล่นในวันนี้ก็คือ Sarco Emperor นะครับผม หรือจระเข้จักรพรรดินั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับผมเพราะว่าดูแล้วดีไซน์มันเท่มากๆเลยโอเค ก็ เราจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมอย่างแรก detail และ แบบ <laughs> เรียกไม่เคยถูกก็ทีนะไอเนี้ย detail และรายละเอียดลำตัวของมันนะครับผม ก็เริ่มจาก ตรงหัวของมันเนี่ย ตรงหน้าผากมันเนี่ย ผมบินให้ดูสูงๆเลยก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบ เหมือนตอนเราเปิด inventory นะครับผมเนี่ยตรงมือเราเนี่ยเห็นนะมันจะเป็น รูปอะไรวะ สี่เหลี่ยมมั้งน่าจะใช่ โอเค ไปแล้วหนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็ตรงหลังมันจะเป็นเหมือนแบบชุดเกราะนะครับผม สีทองทองเหลืองๆ แล้วก็จะมีแบบเหมือนเป็นก้อนอะไรด้วยนะผมเป็นเหลืองๆแดงๆนะ แล้วลำตัวมันก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะผม หางมันก็จะมีแบบแหลมๆหนามๆมายันตรงนี้เลยนะเนี่ย ก็ หมดแล้วนะครับผมแล้วก็ลูกตาสีแดง ตรงปากก็จะเป็นสีแดงด้วยนะเนี่ยดู เท่มากผมชอบมากเลยตัวนี้ เรียกมาเลเวล 5,000 หรือเปล่าวะเออน่าจะ 5,000 นะผมแล้วก็ ตอน tame เนี่ยมันจะบวกเลเวลขึ้นแล้วก็ ตอนอัพเลเวลด้วยนะครับผมก็จะได้เป็นเลเวล 8,000 โอเค รายละเอียดตัวมันเรารีวิวแล้วเรียบร้อยแล้ว โอเคต่อไปก็จะเป็น skill นะผมตัวนี้เสียงเดินดังหน่อยนะ skill ของมันนะผมเริ่มจากคลิกซ้าย สะบัดหัวนะผม ยี่มันก็คือการกัดแหละแต่ว่ามันเร็วเกินจนดูไม่ทันเลยเนี่ย นี่ครับแล้วก็จะมีคลื่นพลังเป็นสีเหลืองๆนะผมวนรอบตัวเรา นะโคตรเท่ กัดรัวๆได้เลยนะผมเนี่ย แล้วก็คลิกขวา เป็นการคำรามนะครับผม คำรามแล้วก็ปล่อยคลื่นพลังสีเหลืองๆออกมานะครับผม เอาใหม่นี่ เห็นไหม เฮ้ยเหมือนในป่ามันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ก้อนๆด้วยนะผม เหมือนคริสตัลหรือเปล่าวะไม่แน่ใจ โอเค แล้วก็ต่อไปครับท่ากด C คำรามแล้วปล่อยเลเซอร์ออกมานะผมไอ้ท่านี้ไม่รู้ว่าแรงหรือเปล่านะ ก็เหมือนท่าจะหมดแค่นี้นะผม ลองกดทุกที่ที่เป็นไปได้แล้วก็ไม่มีผล โอเค ในส่วนของท่าและตัวมันนะผม ก็หมดไปเพียงเท่านี้นะผมต่อไป จะเป็นการ เริ่มศึกแล้วนะครับผม นี่คือความมันแล้ว โอเค เดี๋ยวไปเจอกันศึก มันกันเลยนะครับผม โอเคครับผมแมตช์แรกเริ่มได้ครับผมเป็น Ballistic Emperor นะผมหรือว่าเต่าจักรพรรดินั่นเอง เลเวล9ล้านนะผมเรียกมา5ตัวนะผม เราเป็น Emperor เราก็ต้องสู้กับ Emperor ใช่ไหม โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเบาๆครับผมด้วยการกัดธรรมดาไปก่อนนะผมโอเคโอ้โห ทีเดียวตาย <laughs> โอ้โหค่าพลังมันโหดมากเลยว่ะ ไม่เป็นไรผมไม่ยอมนะผมเหมือนผมจะเรียกเลเวลเยอะเกินไปด้วยเนี่ย งั้นเราก็ต้องเพิ่มเลเวลซาโก้ของเรานะผมโอเค เดี๋ยวไปเจอแมตช์แก้มือเลยครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเรียกตัวใหม่เลเวลเยอะกว่าเดิม โอเคครับผมไหนๆเราจะจัดศึกโหดกันแล้วเราก็ต้องให้ไดโนเสาร์เราโหดด้วยนะผมรอบนี้ผมเอาเลเวล300,000มาเลย ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าครับผมถ้าไม่ไหวก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว นะผมเพราะว่าเราเรียกเลเวลโหดด้วยครับผมเลเวล9ล้านเลยนะโอเคมาผมจะเอาแบบไอตัวเดียวก่อนเลย โอเคเดี๋ยวเราจะลุยไปทีละตัวแล้วกัน โอ้ มันไม่สะทกสะเทือนว่ะ โอเค ถ้าเราไป ลุยทั้งหมดนี่คงไม่ไหวนะครับผม เพราะเลเวลมัน9ล้านเดี๋ยวตาหน้าต้องลดเลเวลนะครับผม โอเคเรียบร้อยตายเป็นหนึ่งนะครับผม เราต้องลุยทีละตัวซึ่งมันลำบากมากๆก็แมตช์นี้ก็ขอปล่อยไว้แค่เท่านี้แล้วกัน อันว่าแมตช์นี้ซาโก้เราแพ้ไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันแมตช์ถัดไปเลยครับผม โอเคครับผมแมตช์ที่เท่าไหร่วะ2ก็คือเป็น อะไรวะ Rockstar นะครับผมเป็น golem เหมือนจะสีคล้ายๆ golem Emperor นะผมแต่มันชื่อ Rockstar นะ เลเวล2ล้านนะผมเรียกมา10ตัว มาเดี๋ยวเรามาเปิดมันกันเลยดีกว่า ผมจะเปิดด้วยท่ากัดธรรมดากัดเข้าไปครับผมโอเคมีปฏิกิริยา โอเคเดี๋ยวให้ลองให้มันตีเราดูนะครับผม ไม่รู้ว่าเราจะเป็นอะไรหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยโอ้โห เลื่อนลงอยู่นะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะผมโอเคคำรามสวน กัดลองท่าเลเซอร์ด้วย เลเซอร์สะบัดหน้าครับผม เลเซอร์เสร็จคำรามต่อ อุ้ยกระจุย กระจายแบบ360องศากันเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวเก็บเนื้อมันมาด้วย โอเคครับผมแมตช์ที่2ก็ง่ายมากนะผม เราลดเลเวลลงมา โอเค เดี๋ยวไปเจอกันแมตช์ต่อไปเลยครับผม โอเคครับผมและนี่ก็คือ แมตช์สุดท้ายของเรานะครับผม ผมพูดผิดนะผมจะบอกว่าแมตช์สุดท้ายแต่ผมบอกว่าแมตช์ต่อไปเฉยเลยนะผมตอนนี้เป็นแมตช์สุดท้ายนะ เป็น Sarco Emperor Dark Side Level 800,000นะผมเป็นด้านมืดของไอ้เจ้าซาโก้ตัวนี้นะผม เลเวล800,000 2ตัว ผมบอกเลยว่าแมตช์นี้โหดแน่นอน แล้วเราอาจจะไม่ไหวด้วย ดูเลือดกับ damage ครับ damage มันโคตรเยอะเลือดก็โคตรเยอะนะผม ซึ่งอาจจะแพ้นะผมแมตช์นี้ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเราเปิดมันกันเลย อุ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว โอเค รู้กันไปแล้วนะครับผม ไม่ไหวนะครับ โอเค ผมเรียกโหดไปหน่อยนะเลเวล800,000เลย โอเค ก็สำหรับใน part นี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปผมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย แล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรครับผม คอมเมนต์ ได้เลยนะครับผม ผมอ่านทุกเมนต์อยู่แล้ว โอเค ก็สำหรับท่านี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ